ครับวันนี้ก็ได้มาถ่ายรูปร่วมกันกับท่านดรดามดัชกรนะครับ และก็ ยุบคานนะครับ ท่านยุบคานนี่เป็นนัก แสดงนะครับ และทีมงานอยู่ด้านล่างผมนี่ครับ ก็มีนักแสดงและก็หนังจอใหญ่นะครับ ประมาณ ห้าสิบหกสิบ ปี ซึ่งสมัยนั้นผมก็ยังเด็กอยู่นะครับ ไม่ทราบว่าดรอเนกท่านจะพอจะดูหนังของพี่ดามบ้างไหมฮะ
ผมติดตามดามดัสกรอยู่ตลอดเวลา เป็นนักบูที่มันมากชอบมากแต่เป็นหนังไทยที่ดามดัสกรเล่นนะครับผมครับผม
อ้าวนั่นสิครับ เห็นไหมครับ ครับนะฮะแล้ว ส่วนใหญ่จะ ดรดามฮะ
ครับ
หนังแต่ละเรื่องเนี่ยต้องมีบู๊ด้วยนะครับไอ้หนังที่แบบ
มัน
ความรักอะไรอย่างนี้ไม่มีเลยครับผม
ความรักก็มีแต่สุดท้ายก็ต้องบู๊ <laughs> ใช่ไหม คืออะไรอ่ะผม ผมแสดงหนังบู๊นี่ ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนังชีวิตแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นสมัยก่อนหนังทุกเรื่อง ผมจะต้องเป็นตัวยืนในพวกบทดาวร้าย นะครับเล่นกับสมบัติเล่นกับ เล่นกับกรุงเล่นกับ ไพโรจน์ใจสิงห์ เล่นกับนาถภูวนัย หลายคนครับสรพงษ์ พระเอกทุกคนผมเล่นประกบมาหมดทุกคนละพระเอกรุ่นเก่านะ แม้กระทั่งนางเอกก็ผมเล่นมาตั้งแต่ รุ่นเพชรลาพิสมัยนี่อรัญญานี่ผมเล่นกันเยอะที่สุด จนกระทั่งมาถึง หลังๆนี่ รุ่นใหม่ๆนะฮะก็ไม่ได้เล่นเพราะว่า มันเหมือนคนละวัยกันไปละตอนนี้ คือพอมาเล่นครับมันเหมือน เหมือนกับเหมือนกับพ่อเหมือนเป็นรุ่นพ่อเลยมันเหมือนกับคนแก่ไปรังแกเด็กอะไรเนี่ยจะไป ไป
สมัยเข้ามาโดด วงการ
ครับ
จอแล้วครับ มีคุ้งกับจะให้เป็นพระเอกบ้างไหมครับ
แรกๆมีครับแรกๆมี แรกๆมี แต่ท่านมุ้ยซึ่งเป็นผู้สร้างผมมาบอกว่า มึงอย่าเล่นเลยเป็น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 ผู้ร้ายนี่แหละดีแล้ว อ่าคอยดูนะกูจะให้มึงเนี่ย เป็นดาวร้ายแล้วก็จะให้คนเกลียดมึงทั้งเมือง อ่าแล้วก็ผมก็บอกว่าบอกท่านมันจะดีเหรอบอกดีสิเพราะว่ามัน ถ้าเขาเกลียดแสดงว่าเราบทถึงใช่ไหม ผมก็พยายามที่จะเลี่ยงหนีว่าผมยังเคยหลีกหนีออกไปเล่นหนังทีวีเป็นเป็นพระเอกเรื่องอะไรปิงวังยมน่านมั่งเรื่องชาละวันมั่ง เรื่องไกรทอง ก็ น้อยอะแต่เล่นน้อยมากที่เล่นเป็นเป็นเป็นตัวพระเอก
โทษนะพี่ที่จริงจุดมุ่งหมายพี่จะมาเล่นเป็นพระเอกหรือเปล่าครับ
ตั้งใจมากเลยหวัง ตั้ง ตั้งใจมากเลยว่าว่าต้องต้องเป็นพระเอกให้ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่า พี่เดินไปที่ไหนมีแต่คนทักทายเรียกว่าพระเอกพระเอกมานี่หน่อยมา ทักทายว่าเรานี่เป็นพระเอกมันเกิด เกิดแรงบันดาลใจไง
เลยเป็นผู้ร้ายไปสักพันกว่าเรื่องแล้วพี่
ไม่ตอนนั้นยังไม่ได้เป็นเป็น
ยังไม่ได้เป็นนะ
พอเขาบอกให้เป็นผู้ร้ายในใจฝ่อเลย เพราะว่า
เรื่องแรกเรื่องอะไรครับพี่ขอโทษครับ
เป็นผู้ร้ายเหรอ
ครับ
เรื่อง เรื่องอะไรอ่ะ
ที่ร้ายจัดๆเลยครับ
ยังไม่ถึงร้ายจัดแรกๆก็เล่นแบบผู้ร้ายผู้ร้ายเล็กๆเออเป็นหมอเรื่องหมอผีอะไรพวกเนี้ย
เดี๋ยวครับ นะฮะ
หมอผีหนังหนัง
ที่รู้สึกว่าร้ายจัดๆอะพี่มีไหมฮะ
อ๋อนี่นี่มาเป็นหนังใหญ่แล้วเริ่ม
หนังใหญ่แล้วพี่
เริ่มมาเป็นหนังใหญ่ ทองภาคหนึ่งเนี่ยก็ ทองภาคหนึ่งของคุณฉลองนี่ผมก็เล่น ทีแรกก็มาในในนามของกลุ่มของกลุ่มพระเอก พระเอกมีสี่ห้าคนมีมีมีฝรั่งด้วยเกรกมอริส มีมิสทันถุยหังเวียดนาม
ครับ พี่ตามตัวอย่าง
แล้วก็มี มีสมบัติมีกรุง อ่ามี อะไรกฤษณะอำนวยพร
พี่แล้วพี่มาถ่ายทอดให้ผมเล่นเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์พี่ร้อยหนึ่งพี่ให้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ย
ยังยังไม่ได้เต็มที่ก็ยังยังรับไปได้ไม่เต็มที่
ยังใช่ไหม รับไปนิดหน่อย
ยังรับไปได้จะ สัก อะไรอ่ะ
สักสิบเปอร์เซ็นต์ได้ไหมพี่
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้
สี่สิบพอนะ
ยังไม่ถึงห้าสิบนะ
ยังนะพี่
อ่า
ครับขอบพระคุณ
เอา อ่ารู้รู้ตัวไว้ด้วยว่าเรายังไม่ถึงห้าสิบ
ครับ แต่ว่าอยู่ในสายตาพี่ไหม
อ่าก็ก็เริ่มเริ่มดี
ผู้ร้ายอ่อนๆอย่างผมเนี่ย
เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ
<laughs>
<laughs> ก็เริ่มดีขึ้น
ที่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนักร้องผมเพลงขวัญพันธุรัตน์นี่เกิดไม่ทันเลยเนี่ย
อ่าไม่ทัน
<laughs> ครับ ครับ
ครับ
อันนี้ยังไม่เกิดอ่ะ
ครับแล้ว
ก็ก็ก็นั่นน่ะตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบสามอ่ะ
ครับ ครับ
อ๋อหนูเกิดปีอะไรลูก
อ่า อ่า
ครับ
สองสองห้า
เกิดหรือยังพี่
สองสองห้าหนึ่งเจ็ด
ยังนะ
สี่เจ็ดสี่เจ็ดครับ
สี่เจ็ดโอ้ ถ้าหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดก็
ยังไม่เกิด
รุ่นเดียวกับลูกสาว ลูกสาวคนเล็ก
สี่เจ็ดสองพันร้อยสี่สิบเจ็ด
<laughs> ใช่ใช่
โอ้ลูกสาวคนเล็ก
แล้วแล้วดรดามฮะอ่าหนังต่อไปเนี่ยในใน
ครับ
เอ่อขบวนการเข้าประกอบการถ่ายหนังเนี่ยต่อไปเนี่ยมันจะหมดจากไอจากจอยักษ์จอเยอะอะไรพวกนี้นะมันจะหมดไปทีนี้เราจะทำอะไรที่จะต้องมีธุรกิจส่วนตัวบ้างครับ
ครับ ก็น่าจะเป็นพวก YouTube เนี่ย เออทำ ทำเป็นพวก สารคดี
อืม
นะ สสตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันอยู่ว่าเราจะทำคดี
ครับ
ทำสารคดี
ปรึกษากัน ครับ
อือฮึ
เกี่ยวกับเรื่องอ่า เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
อนุรักษ์ธรรมชาติครับผม
อืม
เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
อ๋อครับก็กำลังดังครับผมนะเห็น
รายการเยี่ยมบ้านผ่านเมืองครับครับ
ครับ
เห็นลิงก์เข้าสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดอยู่ครับ
ครับ
ขอบพระคุณครับ
คำว่าเยี่ยมบ้านผ่านเมือง เนี่ยคือ คือเราไม่ต้องพูดถึงเลยว่าคอนเซปต์ของงานนี่คืออะไร คือเราสามารถนึกได้ทันทีเลยว่าโอ้โหเยี่ยมบ้านผ่านเมืองเราผ่านไปที่ไหน ก็ไปไปจังหวัดไหนจังหวัดไหนก็มี มีสามารถที่จะสื่อให้เห็นสื่อให้พูดออกมาได้หมดเลย
กดใน YouTube ใน Facebook ได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อ๋อครับเยี่ยมบ้านผ่านเมืองนะครับ
เยี่ยมบ้านผ่านเมือง
นะครับแล้วท่านดรอเนกว่าไงครับของดรอเนกนะฮะพันธุรัตน์นะครับกำลังโด่งดังมากนะซิงเกิลก็เป็นล้านนะครับนะฮะได้รับชมมากมายก่ายกองคลื่นของทาง เอฟ เอ็ม ก็เยอะนะครับวันนี้ มี
ก็
มาร่วมงานถ่ายรูปแล้วก็ มีความรู้สึกที่อย่างแท้จริงแล้วนะครับเห็นท่านดามดัชกรที่พูดออกมาเนี่ยท่านอยากจะเป็นพระเอกพระเอกบ้างไหมครับผม
ครับ เมื่อเมื่อก่อนต้องบอกว่าเป็นเป็นแฟนประจำของหนังไทย
ครับ
ถ้ามีดาวดัสกรผมต้องไปดูครับเพราะว่าประทับใจในบทบาทของพี่ดามดัสกรครับผมขอบคุณ
สมัยก่อนนี่ผมมันเปรียบเสมือนเป็นตัวขายนะหนังเรื่องไหนถ้าไม่มีดามนี่ขายไม่ออก
ครับ
ขายออกแต่ว่าไม่มีคนดู
ครับ
นี่เป็นเรื่องจริงลงไปถามต่างจังหวัดดูได้เลย
ครับ ครับ
ที่ผมไปนี่ผมได้ได้ยินได้ฟังมาจากทางทุกทุกทั่วเกือบ
ทั่วสารทิศครับผม
ทุกจังหวัด
ครับผม
ครับ
เขาจะพูดว่าอย่างนี้คือถ้าไม่มีดามแล้วเขาไม่ดู
ครับ
ถ้าเรื่องไหนมีดามเขาจะดู
นั่นแหละครับ ถ้าพี่ดามเล่นนะผมต้องไปดู
ใช่
เหมือนกัน
ทุกเรื่องหนังไทยครับ
ครับผมนะครับ
อ่าแล้ว
ผมครับ
คือ
เดี๋ยวเต้ถ่ายถ่ายรูปภาพนิ่ง
ครับ
คือ
อยู่นะครับนะครับเดี๋ยวเต้ถ่ายรูปนิ่งนิ่งอยู่
มีดามคนเดียวไม่พอต้องมีพิภพหัวโล้นด้วย
ครับ
อ่าครับผม
อ่า
อ่าโฟกัส
อ่า
เป็นเป็นคู่กันไปเลย
รูป ครับ
อ่า
ใช่ครับคู่กัน
อาซีกด้วยจะมีอะไรครับผมขออนุญาตนะครับขออนุญาตที่หนึ่งครับขออนุญาตครับนะครับมีอะไรครับ
อยากอยากเป็นดาวร้ายเหมือนอา
อาจารย์ เลยครับ
ต้องปรึกษาพี่ดาม
ฮะ
ฮะแต่
ท่านดรดาม
สั้นๆเลยเหรอฮะ
แต่แต่หน้าเป็นพระเอกไง
เออไงท่าน
ต้องต้องต้องปรึกษาท่านดรดามดูเรื่องแบบเนี้ยเพราะผมเนี่ยโดนมาแล้วเออตีสามต้องให้ลุกมาเดินนะครับ
นี่ครับผม
โอ
เดี๋ยว้ครับ
ฝึกหนัก
นี่นี่ฝึกหนักมาก
ฝึกหนัก ครับ
ฝึกหนักครับ
ก่อน
ครับ
อืม
ก่อนจะได้เป็นก่อนจะเข้ากล้องเลย
นี่
ครับ
เขารู้เนี่ยลองลองถามเขาดูว่าเป็นยังไง
ครับ
นะ
ครับก็
ตีตีสามต้องต้องออกมาเดินเดินให้ดู
เดินครับ
เออจะมาทำท่าเดินงวงเงียนี่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
เป็นผู้ร้ายมันต้องมีมาตรการเดินมันต้องมีจังหวะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เพื่อเข้ากับเสียง background background หรือว่าดนตรีอะไรต่างๆการเดิน การเดินไม่ใช่คนธรรมดา
ครับ
เราเป็นผู้ร้ายต้องเดินให้มันมัน มันแปลกไปกว่าคนธรรมดา
อ๋อครับนี่ฮะน้ำหนึ่งใจเดียวครับวันนี้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวที่มาจูนเข้าหากันแม้จะเป็นไอไอดอลด้านศิลปิน
ใช่ไหม ครับ ครับ
แล้วก็มาปะทะกับทาง
อ่า
เอาวงการภาพยนตร์หนังใหญ่นะครับ
เบิ้ล อ่า นี่
นะครับที่คือเป็นแม่น้ำมาจูนเข้าหากันโดยดรอเนกพันธุรัตน์และก็ดรดามดัชกรนะครับและก็ลงสมัครสสมาแล้ว
ครับ นั่น ครับ
นะครับได้ประมาณไม่ต่ำกว่าเกือบหลักหมื่น
ใช่ครับใช่ครับหมื่นกว่าครับ
หลักหมื่นไหมครับฮะ
ไม่กว่า
เห็นไหมครับเนี่ยผมจำไม่ผิดนะครับ
หมื่นกว่าครับ ครับ
อ่าผมการันตีได้เลยครับต่อไปเอาเอาหลักล้านนะฮะ
ต้องต้องล้านหนึ่งต้องล้านหนึ่ง
ต้องได้เลย
นะครับท่านผู้ชมนะครับอย่าเชื่อผมนะต้องดูตัวเป็นๆก่อนนะครับที่สัมภาษณ์นะครับนะวันนี้ผมต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณเช่นกัน
ที่ เอฟ เอ็ม เก้าเจ็ดสองห้า รายการสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดเอาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ
ขอบพระคุณ ขอบพระคุณ
ครับ
กราบสวัสดี
ครับ
ขอบคุณ
ทุกท่าน
ขอบพระคุณครับสวัสดี
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ